สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะครับคลิปนี้พามาดูการติดตั้งไฟถนนโซล่าเซลล์นะครับเอามาติดกับเป็นไฟประตูรั้วนะฮะอันนี้ประตูรั้วบ้านสวนนะฮะอันนี้บ้านที่กำลังติดตั้งระบบโซล่าเซลล์อยู่นะฮะห้ากิโลนะฮะตัวนี้ นะครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับพายุเข้าอีกแล้วครับผมนะฮะตอนนี้มันก็ชาร์จอยู่นะฮะ สองชุดนะครับชาร์จอยู่สองชุดตัวนี้สีเขียวใกล้เต็มแล้วนะครับตัวนั้นสีเหลืองนะครับ ยังยังไม่เต็มนะฮะช่วงนี้แดดครึ้มทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ไฟเนี่ย มันก็จะรีเร็วนะครับคือแบตเตอรี่มันมันถูกใช้หมดเร็วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ชาร์จแบต ไม่ได้ชาร์จเต็มที่แบตไม่เต็มว่างั้นเถอะพูดง่ายๆนะครับแต่ตัวนี้สเปคดีครับใช้ดีนะครับผมติดตั้งให้บริจาคให้หมู่บ้านอยู่นะฮะอันนี้มาติดตั้งให้บ้านลูกค้านะครับสองร้อยวัตต์นะครับขนาดสองร้อยวัตต์ของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะฮะเสาเนี่ยสูงที่สามเมตรห้าสิบนะครับแนะนำประมาณนี้พอนะฮะถ้าสูงกว่านี้มันก็จะได้มุมกว้างแต่ความชัดเจนในพื้นที่ข้างล่างมันก็จะลดลงโอเคครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคและการติดตั้งกัน แผงครับผมนะครับสเปคที่ สิบสอง วัตต์ตัวนี้ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ข้างหน้าเป็น ตัวหลอดไฟนะครับ แอล อี ดี ตัวนี้ สองร้อยสิบหก แอล อี ดี นะครับเป็นเม็ดสีเหลืองแบบนี้ครับผมเม็ดสีเหลืองแบบนี้ตัวนี้สถานะมันทำงานแล้วเมื่อกี้ช่างวิทย์เปิดทดสอบนะครับวิธีการเปิดนะครับกดปุ่ม on off หนึ่งครั้งกดไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปขึ้นแผงนะครับตรงนี้จะมีสเปคบอกนะครับสองร้อยวัตต์นะครับแบตเตอรี่สิบสองอ่าแบตเตอรี่สิบห้าแอมป์นะครับ สามจุดสอง โวลต์แผง สิบสอง วัตต์ สี่จุดห้า แอมป์ นะครับสเปคอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับแบตเตอรี่อยู่ในนี้โคมไฟอยู่ในนี้แผงอยู่ในนี้ครับผมนะครับตัวนี้ ผมใช้อยู่นะครับผมติดตั้งให้หมู่บ้านอยู่นะครับใช้ดีนะครับสว่างถึงเช้านะครับแต่ว่าในช่วงที่ฤดูฝนนะครับก็ไฟก็จะ drop ลงมานะฮะอันนี้เป็นปกติของชุดไฟถนนโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเดี๋ยวไปดูเสานิดนึงนะครับอันนี้เสาสามเมตรครับผมนะครับสองต้นนะครับสามเมตรตัวนี้เราจะเชื่อมติดกับประตูรั้วบ้านเลยนะครับตัวนี้เชื่อมหมดนะครับเชื่อมหมดตัว ขาจับที่ให้มานะครับที่เขาให้มา สิ่งที่ให้มาด้วยนะครับตัวนี้คือรีโมทแล้วก็อุปกรณ์ยึดนะครับยึดกับกำแพงปุ๊กพวกนี้นะครับให้มาหมดมีบล็อกด้วย นะครับรีโมทก็มีฐานมาให้นะครับแล้วก็คู่มือการติดตั้งตัวนี้มีให้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันครับผมเสาครับผมนะครับตรงไหนช่างวิทย์ ตรงนี้นะครับเสานี้สามเมตรนะครับแต่ว่าจะเชื่อมติดกับเหล็กประตูรั้วบ้านนะครับเอาขึ้นมาอีกห้าสิบเซนก็ความสูงของโคมไฟจากพื้นเนี่ย ก็จะเป็นสามเมตรห้าสิบนู่นครับผมนะฮะ เชื่อมติดเลย
ครับ
เดี๋ยวผมจะช่วยช่างวิทย์จับก่อนครับผมเอาอันนี้มาไหม อ่ะนะครับผมขั้นตอนการติดตั้งตัวเสาไอตัวโคมไฟกับ ตัวเสามันเนี่ยคลายน็อตตัวนี้ออกนะฮะเขาก็จะมีบล็อกมาให้นะฮะ เป็นชุดน็อต ยัดสายเข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็ ตรงยางวิทย์นะฮะ อันนี้ก็ปรับเอาให้ ได้ตามแนวนะฮะ ตัวนี้มันหมุนได้ อุปกรณ์การขันมีมาให้ครบนะฮะ ได้ได้นี้ยังได้แนวยัง ขอเขิบนิดนึง อ่า
รี
เอียงมา เอาตั้งดูก่อนไหมค่อยมารัด อ่ะโอเคแล้วก็รัดให้แน่นไปครับ
นี่ก็เลยเราคลายกันวันเถอะ
ได้ไหม โอเคแล้วเดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ก่อน โอเคได้ จากนั้นก็เดี๋ยวเราเชื่อมติด ตรงนี้นะฮะกับ ด้านล่างนะฮะที่ช่างวิทย์ทำตัวเหล็กงอไว้ ปรับแล้วเนี่ย ไม่รู้มันตกเสามันตกไหม เนี่ยมาเตราวิทย์ไอ้ เนี่ย อันตราย
ก็น่าจะตก ได้ยังเคยเรียน
<laughs> เรียบร้อยครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสว่างในช่วงกลางคืนอีกที นะครับ ตัวนี้เชื่อมติดเลยข้างบนก็เชื่อมนะครับ ยื่นออกมานะครับสามเมตรห้าสิบครับเนี่ยกำลังดีสเปคนี้กำลังดีครับ ความสูง นะฮะก็จะได้ความชัดเจนของพื้นที่มากขึ้น นะฮะ ฟ้าครึ้มตลอดเลยครับช่วงนี้นะฮะ นี่ห้าโมงเย็นครับผมเดี๋ยวสักหน่อยก็เดี๋ยวมาดูความสว่างกันนะฮะ เรียบร้อยครับผมนะครับตอนนี้ สว่าง จ้าเลยครับผม นะฮะ ไฟรั้ว ไฟถนน ไฟทางเดินไฟสวนนะครับสถานที่ไม่มีไฟถึงก็ตอบโจทย์ all in one แต่ว่าติดได้เฉพาะนอกอาคารนะครับไม่สามารถที่จะ ไปติดข้างในแล้วตัวโคมออกมาข้างนอก ไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่เหมือนสปอตไลท์โซล่าเซลล์ตัวนั้นแยกกันแผงกับตัว หลอดไฟในแยกกันนะฮะตัวโคมไฟ ตัวนี้เป็นติดกันเลย เดี๋ยวเราไปอันนี้รีโมทกันนะฮะรีโมทก็แบบนี้ครับผมเนี่ยอูจ้าเลย off on นะครับเพิ่มความสว่างลดความสว่างอันนี้โหมดหน้าฝนก็จะประหยัดไฟนะครับตั้งเวลาสามชั่วโมงแปดชั่วโมงห้าชั่วโมงปกติครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลด ลดความสว่างลงนะครับผม หนึ่งระดับสอง สามสี่ ห้านะฮะน่าจะห้าระดับเอาเลยเดี๋ยวเพิ่มไประดับที่หนึ่งแล้วนะระดับที่สอง เพิ่มระดับที่สามเพิ่มระดับที่สี่ เพิ่มระดับที่ห้านะครับ นะครับได้ห้าระดับนะฮะทีนี้การใช้งานเนี่ย นะครับตัวนี้ขนาดสองร้อยวัตต์ นะครับแบต หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ ถ้าอยากให้สว่างถึงเช้าโดยที่มันไม่ค่อยหรี่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ถ้า ถ้าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช่วง ตีสี่ตีห้าเขาก็จะ drop คือความสว่างจะลดลงมานะครับลดลงมาตามกำลังแบตเตอรี่ที่มีนะเพราะฉะนั้นถ้าติดสามเมตรห้าสิบ ความสว่างมันจ้ามันโอเคแล้วเนี่ยเราสามารถลดมาได้อีกสองระดับนะฮะ หนึ่ง สองเนี่ยครับ ใช้ด้วยกันได้นะครับรีโมทนะครับ อลองลดมา หนึ่ง สองนะครับความสว่างก็ยังสว่างอยู่นะครับแล้วก็โหมด ลดความ ลดระดับความสว่างลงมาแบบนี้จะทำให้ ความสว่างคงที่นะครับเพราะว่าเขากินไฟน้อยลงนะครับถ้าติดแล้วลดความสว่างลงมานี้เขาก็จะกินไฟน้อยลงเมื่อกินไฟน้อยลงแบตเตอรี่ที่ที่มีอยู่ต่อการชาร์จ ต่อวันเนี่ยมันก็ save ลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลากได้ถึง ถึงรุ่งเช้าเลยนะครับโดยที่ไฟไม่รีมากนะฮะนี่ก็คือเทคนิคการใช้งานนะครับแล้วก็เสาเนี่ย ตัวนี้สองร้อยวัตต์แนะนำแค่สามเมตรห้าสิบพอนะครับถ้าสูงกว่านั้น ความกว้างใช้ได้แต่ว่าความชัดเจนต่อพื้นที่ตรงเนี้ยแบบเนี้ย มันจะก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้น สามเมตรถึงสามเมตรห้าสิบก็พอนะครับใช้สี่เมตรก็ได้นะครับแต่ว่าความสว่างก็จะ ความชัดเจนตรงพื้นที่ก็จะลดลงนะฮะนี่อธิบายกันง่ายๆอันนี้หนึ่งหลอดนะครับหนึ่งหลอดแต่ตัวนั้นเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือความสว่างที่หนึ่งหลอด อ่าหนึ่งชุดนะฮะ นี่ครับ ความสว่างกว้างไปทางนู้นเลยนะฮะ ตัวนี้สองหลอดนะฮะ นี่ครับผม อันนี้ทางลูกค้าติด อ่ารั้ว ประตูรั้วนะครับก็เลยได้ความสว่างที่หน้าบ้านบ้านอยู่ข้างในนู่นครับผม ได้ความสว่างที่หน้าบ้านนี้ดีเยี่ยมเลย นะครับดีเยี่ยมเลยอันนี้ของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar ครับผมนะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับใครสนใจ นะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ รายละเอียดการสั่งสินค้าอยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้าไปดูได้นะครับหรือสั่งได้โดยตรงกับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับสั่งได้ที่ แฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทางแชทได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางครับผมโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ขนาดสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ถ้าจะให้ดีนะครับปีครึ่งถึงสองปีเปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้ทางร้าน เอ็กซ์ เอ็ม แอล เนี่ยเขาก็มีแบตเตอรี่ สำรองให้เปลี่ยนอยู่นะครับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ต่อครั้งมีค่าใช้จ่ายประมาณหลักร้อยนะครับไม่ไม่ถึงพันนะครับตอนนี้ที่ทางร้านแจ้งมารับประกันทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้จน มันดับไปเองนะครับการที่จะให้ใช้งานได้ดีๆนะครับแบตเตอรี่สักสองปี นะครับอย่างมากก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเร็วปีครึ่งถ้ามันรู้สึกว่ามันเริ่ม ดับเร็วเนี่ยนะครับโอเค เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะฮะก็ติดต่อได้ทางร้านเลยนะตอนนั้นเนื่องจากไฟพวกนี้มันสามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องนะครับโซล่าเซลล์ต้องดูแลต่อเนื่องนะครับก็จะใช้ได้ต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าติดตัวนี้แล้วห้าปียังใช้ได้อยู่เหมือนแบบนี้อันนั้นไม่ใช่นะฮะนั้นต้องเป็นรุ่นใหญ่จริงๆนะครับรุ่นใหญ่จริงแต่ตัวนี้รุ่นที่แบบเราสามารถซื้อกันได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับโอเคครับผมนะครับสนใจก็รายละเอียดใต้คลิปเลยหรือว่าสั่งโดยตรงกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมีกับเงินปลายทางนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ